สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ประจำปี 2557 เวลา 14:11 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมการข้าว เกษตรกลางบางเขน ทรงเปิดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ประจำปี 2557 โดยวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ เนื่องจากวันที่ 5 มิถุนายน 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการทำนาที่อำเภอบางเขนและทรงหว่านข้าวในแปลงนาภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการข้าวไทยหัวใจแห่งแผ่นดินจัดแสดงผลการวิจัยพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวจำนวน 60 กว่าพันธุ์นอกจากนี้ยังมีข้าวปิ่นแก้วข้าวพันธุ์แรกของไทยที่ชนะเลิศการประกวดข้าวโลกจากประเทศแคนาดาเมื่อปี 2476 พันธุ์ข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งได้รับการรับรองเป็นพันธุ์ข้าวบ่งชี้สภาพภูมิศาสตร์ ส่วนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติอาทิโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ช่วยให้เกษตรกรสามารถเพิ่มการปลูกข้าวจากกว่า 400,000 ไร่เป็นกว่า 600,000 ไร่ โครงการฟาร์มตัวอย่างซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชสวนีให้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้มีแหล่งปลูกข้าวพืชผักและเนื้อสัตว์ และกรมการข้าวได้สนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการรวบรวมเชื้อพันธุ์ข้าวได้จำนวน 24,000 พันธุ์ สำหรับนิทรรศการเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชาวนาจัดแสดงผลงานเกษตรกรดีเด่นด้านสาขาอาชีพการทำนาปี 2557 กรณีศึกษากลุ่มชาวนาเข้มแข็งบ้านทองแสงขันจังหวัดอุตรดิตถ์ ศูนย์ข้าวชุมชนการส่งเสริมการผลิตข้าวเชิงอุตสาหกรรมครบวงจรการพัฒนาเครื่องตรวจเมล็ดข้าวการส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์ นอกจากนี้กรมการข้าวยังได้เชิญชาวนารุ่นใหม่มาศึกษาองค์ความรู้เพื่อชาวนาอาทิการสาธิตเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์แบบควบคุมระยะไกลการประกวดเครื่องสีข้าวสำหรับครัวเรือนเพื่อลดการนำเข้าเครื่องสีข้าวและอะไหล่เครื่องสีข้าวจากต่างประเทศ โอกาสนี้ประทับรถรางทอดพระเนตรกระบวนการทำนาและการแข่งขันทำนาเช่นการปักดำนาบ้านชาวนาตัวอย่าง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและการเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อให้ราษฎรได้เรียนรู้วิธีการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้จัดตั้งต้นแบบโรงเรียนข้าวและชาวนาตามภูมิภาคต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้วิธีการปรับปรุงบำรุงดิน และการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นต้น จัดแสดงภูมิปัญญา สร้างหุ่นนำไล่กา โดยอาศัยแรงลมในการกระพือปีกนก การจำลองวัฒนธรรมชาวนาสี่ภาค งานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2557 จะมีไปจนถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้